หลายคนบอกว่าเกไม่ต้องเป็นนักร้องแล้วให้เป็นแบบทำงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
สายลับสายลับ
เออก็อย่างนั้นก็มีก็มีคนบอกเหมือนกันค่ะว่า
ตามจับโจร
ไม่เป็นแล้วมั้งนักร้องช่วงนี้โปรโมทเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนจาก
เออ
I don't know ก็เป็น no แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็เออขำๆเข้าเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตาสว่างเลยนะฮะจาก I don't know
อืม
ตอนนี้ก็ I know แล้วเรียบร้อย
I know แล้ว
แกเล่าเหตุการณ์วันที่
ที่เกิดที่เรารู้ที่เออ
ที่เกิดที่รู้ตัวหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่ออัปเดตคดีก่อนนะคะนะคะตอนนี้ก็คือถูก แต่เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้ค่ะคดีอะค่ะ จับตัวคนร้ายได้แล้วแล้วก็ของเนี่ยคือได้คืนเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผู้ร้ายเนี่ยถูกเอ่อฝากขังอยู่ที่ศาลค่ะเรียบร้อยแล้ว
อืม
ย้อนกลับไปวันที่เราทราบว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เมื่อไหร่ครับ
เอ่อวันที่ วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยค่ะที่วันที่เกสโพสต์นั่นแหละค่ะก็คือเป็นวันที่รู้
อืมก็คือโดนวัน
ใช่ก็คุณแม่โทรมาบอกตอนนั้นอยู่ที่คอนโดอืม
อืมก็คือโดนคืนวันพฤหัสแต่รู้เช้าวันศุกร์
ใช่ค่ะรู้เช้าวันศุกร์
อืมเห็นว่าแกรน
โดนพฤหัสตอนช่วงประมาณตีสามตีสี่ประมาณนั้นอ่ะใช่
อืม เห็นว่าแกรนแกรนคือได้ยินเสียงแล้วก็วิ่งตามลงมา
แกนคือได้ยินเสียงความจริงเนี่ย คือพอได้ได้ได้คุยกับทางตำรวจแล้วที่เขาสอบข้อมูลมานะคะ ก็คือโจรก็คือเปิดประตูห้องแกนด้วย
อืม
ใช่แล้วแกนก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มก็เลยแบบใครอะ เรียบร้อยทางโจรก็เลยแบบอ่า
อ๋อแล้วน้องไม่กลัวตกใจ
หนีไป เขาก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็วิ่งตามลงไป
อืมอืม อืม
อืมใช่แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่เจอค่ะก็คือโจรก็หนีไปแล้ว
อืม
แกลนก็ใจกล้าเหมือนกันนะที่แบบวิ่งตามลงไป
ใช่ใช่ก็ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออก็ใจกล้าอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนั้นในบ้านมีใครบ้างคะ
อยู่กันหมดทุกคนเลยค่ะตอนกลางคืนช่วงนั้น
ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้อง
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะตอนที่โดนแบบเรื่องการเข้าจับกุมตอนนั้นอะที่เราไปตามล่า
นาทีที่เข้าไปจับโจรนะฮะ
อ๋อในในสถานการณ์ตรงนั้นก็คือก็
อะไรนะเขาส่งแล้ว
ก็ แอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเราปกติเราไม่ได้
ไม่ส่ง
เจอเรื่องอะไรแบบนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออตัวเองอยากอยากไปดูให้เห็นกับตาด้วยว่าเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่าเพราะว่าความจริงแล้วก็มีมีความแบบกังวลเหมือนกันว่าไม่อยากให้เป็นคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีการพูดคุยกับร้านรับซื้ออะไรเงี้ยค่ะว่าเออเราจะมีการหลอกล่อกันนะเพราะด้วยความที่มันเป็นของร้อนนะคะของที่โจรขโมยไปมันเป็นของร้อนแล้วก็เวลาเวลาที่ปล่อยอ่ะมันก็เขาเขาปล่อยที่นั่นหมดเลย
อืม
แกก็เลยได้จัดการรวบหมดเลยแล้วก็ได้ของทั้งหมดกลับมาเลย
คือแผนการวันนั้นเราวางแผนกับเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างคะเกส
ก็มีวางแผนกับเจ้าหน้าที่แล้วก็มีวางแผนกับทางร้านรับซื้ออย่างเงี้ยค่ะว่าเออเราจะทำการล่อซื้อนะวันนี้ที่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาสะดวกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้สืบสวนอ่ะเออเหมือน เหมือน ปลอมตัวไปเป็นบุคคลธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ
ได้เห็น
ไปอยู่แถวนั้น
ได้เห็นของของเราเป็นไงบ้างตอนที่ได้เห็น
ก็ได้เห็นของของเราหมดเลย
อืม
ก็รู้สึกว่าโอ้โหเก่งมากๆคือเรารู้ตั้งแต่วันที่เขาเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะว่าเออประตูอ่ะมันถูกง้างไว้เลยเพราะว่าเขาวิ่งหนี เขาวิ่งหนีแล้วก็ประตูบ้านก็คือถูกแงะแล้วถูกง้างไว้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้แล้วละเออทางบ้านก็รู้แล้วล่ะว่าโอเค ถูกขโมยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนบอกว่าเราเหมือนว่าเป็นนาตาชาตามเองบุกเองแบบไปถึงที่
อยู่แล้ว
เลย
เลย
อืม
<laughs> ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบอยากที่จะรู้อะค่ะแล้วก็คือด้วยความที่พอพอเราลุยเองอย่างเงี้ยเกดก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันอาจจะแบบคือบางคนก็อาจจะแบบเออไม่กลัวอันตรายหรออะไรเงี้ยคือเราก็กลัวแหละเราไม่ได้ไปนาทีที่เขาแบบบุกจับเลยคือเราอยู่ใกล้ๆตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะเรารออยู่บนรถ
อืม
standby บนรถแล้วก็พอเขากำลังรวบหรือรวบได้แล้วเราก็โอเคเข้าไปอะไรเงี้ย
ก็คือเรื่องความปลอดภัยเราก็ระวังด้วยเราไม่ได้แบบเข้าไปรวบเองไปวางไปเออ
ใช่ไม่ได้เข้าไปรวบเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปรวบเองขนาดนั้นค่ะก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่สืบสวนไปค่ะ
สรุปแล้วว่าเขาคนนี้ไม่ใช่คนใกล้ตัว
ไม่ใช่คนใกล้ตัวเป็นโจรร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้ถามไหมคะว่าทำไมเขารู้ช่องทางบ้านเราอะไรยังไง
อืม
คือเขาบอกว่าเขาสืบรู้เองอะค่ะว่าบ้านนี้คือบ้านของนักแสดงเป็นบ้านของเกรซอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเหมือนเขาสืบรู้เอง
มันมีร่องรอยอะไรไหมนอกจากแบบประตูที่เปิดไว้อะค่ะเกต
มีรอยเท้าค่ะ
อืม
ที่ทำให้รู้ว่าโอเค ว่าว่าเป็นรอยรอยเท้าของผู้ชายเลยจริงๆอะไรเงี้ย
แล้วอย่างบ้านเกตมันมีแบบรักษาความปลอดภัยยามรปภหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาถึงเข้าไปถึงตัวบ้านได้ขนาดนั้น
อืม
ก็มีนะคะมีค่ะก็ผ่าน
ต้องผ่านขั้นตอนยังไง อืม
เกอัปเดตคดีนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ก็คือส่งส่งศาล
ใช่ ตอนนี้นะคะคดีอัปเดตที่สุดก็คือตอนนี้ล่าสุดก็คือฝากขังตัวโจรไว้ที่ศาลเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็คดีคือคืบหน้าตอนนี้ก็คือทางทางของทางเกรซเนี่ยได้รับ กระเป๋าแล้วก็ของทุกอย่างคืนหมดแล้วค่ะแล้วก็เหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะที่พยายามแบบตามกลับมาจากร้านรับซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
อยากย้อนนิดนึงรู้ว่าเป็นคนนี้ได้ยังไงอะ
เพราะว่าได้คุยกับร้านรับซื้อเพราะว่าด้วยความที่เราลงโซเชียลในนาทีที่เกรซตัดสินใจว่าจะลงประกาศในโซเชียลก็คือรู้แล้วล่ะเพราะว่าของก็เลยลง
อืม อืม
มูลค่าของของตัวเองในตลาดรวมถึงลงรายละเอียดของกระเป๋าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรุ่นที่แบบเป็นรุ่นที่หาได้ทั่วไปในตอนนี้เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ซื้อเมื่อนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคามันจะขึ้นเราก็เลยโอเคลงลงไปเลยว่าโอเคเป็นรุ่นนี้รุ่นไหนอะไรยังไงสีอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นรวมถึงก็หารูปลงไปตามหลังก็เลยก็เลยข้อมูลตรงนี้ก็เลยได้มาค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนนี้ยังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้คืนคะ
ใช่ ยังเหลือ bangle เป็นกำไลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่กำไลอยู่อีกสองสองอันสองสามอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้รู้หรือยังว่ามันอยู่ตรงไหน
ตอนนี้รู้แล้วค่ะเพราะว่ารู้แล้วรู้แหล่งรับซื้อแล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนแบบ
อืม
ขอบคุณพลังโซเชียลขอบคุณแบบสื่อมวลชนทุกๆคนที่แบบว่าช่วยๆกันกระจายข่าวอย่างเงี้ยรวมถึงทุกๆกำลังใจด้วยเพราะว่าเพราะว่ามันมีส่วนมากๆเลยอ่ะในพลังโซเชียลในในในกลุ่มร้านรับซื้อของแบรนด์เนมเงี้ยค่ะอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนเลยจริงๆที่แบบว่าโอเคเห็นแล้วก็ช่วยกันติดตามอะไรเงี้ยค่ะ
อันนั้นคือเขารับซื้อไปแล้วหรือยังไงกำไรอันนั้นอะ
ทำไมถึงตัดสิน
ใช่ค่ะรับซื้อไปแล้ว
แล้วเขาบอกว่ายังไงเขาจะยินดีคืนให้ไหม
ใช่เขาจะยินดีคืนให้แล้วก็ตามของกลับมาให้ได้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนในในกลุ่มของกลุ่มคนขายของแบรนด์เนมเขาก็จะเหมือนกับรู้กันแล้วก็มีมีเครือข่ายกันอยู่แล้วเป็น system อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะคืนของเขาสามารถที่จะคืนเงินลูกค้าแล้วก็นำของกลับมาได้อะไรเงี้ยตรงนี้ก็โชคดีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ
ทำไมถึงตัด ทำไมถึงตัดสินใจแบบไปด้วยตัวเอง
เพราะรู้สึกว่าแอบมีความกลัวว่าจะเป็นคนใกล้ตัวไหม
อืม
อืม
เพราะว่าเป็นผู้ชายสองคนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะสงสัยว่าเป็นใครแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่าในตอนนั้นที่รู้สึกว่าทำไมถึงรู้ว่าวันนั้นเราไม่กลับบ้านเพราะปกติแล้วอะค่ะเกรซจะแบ่งกลับระหว่างคอนโดกับบ้านอะไรเงี้ยใช่
อืม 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 จ้ะอ่า
หลังจากที่ตำรวจเขาได้จับแล้วเขาได้สอบสวนยังไงบ้างกับคนร้ายเราได้ถามตำรวจไหมครับผม
ก็ได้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 สอบถามไปทางตำรวจเหมือนกันค่ะเพราะว่าความจริงแล้วในห้องสอบสวนเนี่ยเกรซจะเข้าไม่ได้เป็นห้องสอบสวนที่ทางพนักงานสอบสวนอ่ะจะทำการสอบสอบสวนกับทางตำรวจ
อ่าอ่า อ่า
อืม
โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีสอบถามเขานะคะว่าที่มาที่ไปอะไรยังไงเวลาอะไรเขาก็เขาก็ยอมรับแล้วก็รวมถึงคนร้ายคนนี้เป็นคนร้ายที่มีคดีติดตัวมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ
อืม
นา
search ชื่อก็จะเจอ
อืม
ต้องถอยหลังนิดนึงครับเพื่อไป
นา
ก่อน
นาทีที่เดินเข้าไป
ก่อนก่อนหน้านี้เขาเป็นคดีเดียวกันไหมแบบว่าลักขโมยแบบ
ขโมยเหมือนกัน
ใช่เป็นคดีวิ่งราวเหมือนกัน
นาทีที่
อืม
ค่ะ
เดินเข้าไปในคอนโดเห็นเขาเหตุการณ์ตรงนั้นมัน
อืม
โกรธหรือว่ามันเป็นความรู้สึกแบบเลือดขึ้นหน้าหรือเออหรือยังไงบ้างไหม
อยากจะสักทีไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะแบบไปทำอะไรเขาเพราะว่าก็รู้สึกว่าก็โอเคเขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาแบบ
อืม อืมอืม
ทำแล้ว
อืม
ในผลตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็พอแล้วค่ะ
ได้พูดกับเขาไหมได้ตำหนิเขาหรือว่าพูดกับเขาไหมอืม
ไม่ได้พูดอะไรกับเขาสักคำเลยค่ะ
อืม
อืม
ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
ถ้าเดิน อืมเดินไปดูของของเรา
ก็เดินไปดูของของเราว่าโอเคตรวจเช็คว่าเป็นของของเราจริงนะแล้วมันไม่ได้มีของของคนอื่นมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะโอเคในเมื่อเป็นของเราทั้งหมดก็จบไว้ตรงนั้นที่เหลือก็เป็นกระบวนทางกระบวนการทางกฎหมายไปเลยค่ะ
ได้ถามตำรวจไหมคะเขาจะเอาเงินไปทำอะไรยังไงหลังจากขายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงยังไงนะคะ
โจรนะคะหลังจากเอาเงินจะไป
เขามีค่า
ทำไมเขาถึงขโมยแล้วเขาเอาไป
ทำอะไรหรือเปล่าเออหลังจากขาย
เออไม่ไม่ไม่ได้ถามเหตุผลตรงนั้นว่าขโมยไปทำไมค่ะ
ไม่ได้คุยกับ
ไม่ไม่ไม่ได้คุยกับโจรโดยตรงอยู่แล้วใช่
โจรโดยตรง
อืม
ค่ะ
ก็คือไม่อยากจะสนทนากับตัวของโจรเลย
ไม่ไม่คุยเลยค่ะ
เกตย้อนกลับมาที่บ้านก่อนว่าคือทำไมเขาถึงเลือกบ้านเราอ่ะ
อืม
ทั้งๆที่มันก็มีบ้านหลายหลังในละแวกนั้น
คิดว่าน่าจะรู้ว่าเป็นบ้านบ้านของนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าน่าจะมีทรัพย์สินที่เขาสามารถนำไปขายได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออแต่เขารู้เลยนะว่าห้องนี้คือห้องเกต
อืม
เออ
เขาความจริงแล้วอ่ะคือเขา เช็คทุกห้องค่ะ
อ๋อคือลองบีบ
คือคือใช้
คือเขาเข้าทุก
ทุกห้อง
เวลานานเลยใช่ไหม
ห้อง คือเขาเข้าทุกห้องเขาอาศัยช่วงที่แบบเราหลับสนิทตอนช่วงตีสามตีสี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเช็คห้องไหนมีคนเขาก็ไม่ได้เข้าอะไรเงี้ย
เขาใช้วิธีในการงัดประตูหรือว่าใช่อ๋อมีร่องร่องรอยในการงัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีร่องรอยในการงัด
ขึ้น
เขาใช้เวลาอยู่ในบ้านเรานานแค่ไหน
อืม
ไม่ไม่แน่ใจเลยค่ะไม่ได้ทราบละเอียดขนาดนั้น
อืม
อืม
อย่างกล้องวงจรปิดต่างๆในบ้านเกตล่ะครับอืม
แล้วก็รวมถึงของ ของทางหมู่บ้านด้วยอะค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนทราบว่าโอเคเขาเข้ามาตอนนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมาตรการ
อืม
ใช่
เพิ่มเติมอะไรไหมคะหลังจากเหตุการณ์นี้คุณพ่อคุณแม่น่าจะขวัญเสีย
ใช่ค่ะก็ก็มีมาตรการอยู่แล้วความจริงแล้วก็มีมาตรการแน่นหนาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของการงัดบ้านการปีนเข้าบ้านมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว
หลังจากอ่าหลังจากนี้ที่บ้านนี่คือจะรัดกุมเพิ่มขึ้นไหมคะกล้องเกิ้งอะไรอย่างงี้แน่นขึ้นไหม
ใช่ค่ะ ก็คงก็คงมากก็คงมากขึ้นนะคะ
อืม
อืม
ใช่
จะต้องเก็บของมีค่าอะไรยังไงให้มัน แน่นหนาไหมคะหรือ
ก็คงอย่างนั้นเพราะว่าความจริงแล้วมันอยู่ในมันอยู่ในตู้ของเรา
ที่ปลอดภัยอยู่แล้ว
มันอยู่ในที่ปลอดภัยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกรซว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องเจตนาของคนแต่ละคนมันน่าจะห้ามกันยากในเรื่องของ
อืม
security แล้วก็เต็มที่ค่ะ
มีความ
อย่างอืม
มีความรู้สึกว่าจะไม่ได้คืนบ้างไหมตอนแรก
ตอนแรกก็คิดคิดว่า มันจะได้คืนไหมนะแต่ใจอ่ะมีความมั่นใจว่ายังไงเราต้องตามกลับคืนมาได้
เออ
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นของที่แบบว่าจะขายออกไปได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ด้วยราคาด้วยอะไรถ้าไม่ได้ขายตัดทุนต่ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะแอบยากเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นที่แบบ เหมือน limited ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรุ่นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
ตอนตอนแรกที่โพสต์อะค่ะเผื่อใจไหมว่าอ่ะเราอาจจะเป็นช่องทางให้โจรได้รู้ตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คิดเหมือนกันค่ะคิดสองแง่สองง่ามก่อนโพสต์ตัดสินใจนานมากว่าจะโพสต์ดีไหมเพราะว่าถ้าโพสต์แล้วอ่ะเออมันจะเป็นการกระตกกระตากรู้ตัวแต่เราก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรลองกระจายข่าวดีกว่าเผื่อว่าร้านที่เขารับซื้อไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เกิดความแบบปกป้อง protect ได้หลายทางเพราะว่าถ้าสมมติว่าตำรวจอ่ะมาตามทีหลังทางร้านก็จะมีความผิดด้วยก็เลยโอเคคิดในแง่ส่วนรวมแล้วว่าโอเคมันน่าจะดีกว่าสำหรับการที่เราแบบในการที่เราแบบลงสื่อบอกแจ้งให้ได้ทราบทันทีที่เรารู้ดีกว่า
มันโชคดีว่าโจรไม่ตามโซเชียล
หลัง
ใช่
หลังจากโพสต์ไปกี่วันถึงรู้ข้อมูลหรือใช้เวลาเท่าไหร่
หรือ
รู้ว่าเป็นเขาอะ
หลังจากที่โพสต์ไปอ่ะเป็นเย็นวันนั้นเลยค่ะที่สามารถสืบได้แล้ว
รู้เลย
เย็นวันศุกร์
ก็ตามจับแต่ว่าเรื่องราวมันกว่าจะเสร็จสิ้นนะนะคะกระบวนการทางกฎหมายกว่าจะเสร็จสิ้นก็จะเป็นช่วงเย็นวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยวันอาทิตย์เกรซก็เลยลงเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้
อืม
ช่วง
ก็เลยได้ได้ได้รวบรวมลงลงรายละเอียดต่าง
ช่วงไปล่อซื้อคือวันไหนตอนกี่โมงคะเห็นมันก็
ๆช่วงวันศุกร์ค่ะวันศุกร์ตอนกลางคืนค่ะ
อืม
ใช่เขาน่าจะเป็นช่วงที่เขาแบบเหมือนอยากได้ของมาแล้วอยากจะปล่อยแล้วอะไร
อืม
แสดงว่าคนคือเรารู้ตัวคนร้ายเร็วมากเนาะเคสนี้อ่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ยกความดีให้ชาวโซเชียลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบเออช่วยเป็นสายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำกันแล้วก็รวมถึงขอบคุณร้านรับซื้อนะคะที่ที่ที่แจ้งมาทางเกรซด้วยแล้วก็ยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจเต็มที่เลยแล้วก็ช่วยกันตามของทุกชิ้นกลับคืนมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยจริงๆ
อืม อืม เกรซอย่างสภาพจิตใจของคนในบ้านเราอย่างแกลนคุณแม่เองเงี้ยคือตอนนี้คือยังไงฮะแบบนอนไม่หลับหรือภาวะยังไงเป็น
ในคืนวันแรกก็มีมีความกลัวนะคะเพราะว่าความจริงแล้วอ่ะมันมันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแบบอุกฉกรรจ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันค่อนข้างอันตรายด้วยถ้าสมมติว่าในในตอนที่เราโดนขโมยเราโชคดีที่เรายังหายแค่ของอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีใครเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็
อืม อืม อืม
ก็มีความหวาดระแวงอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันตอนนี้ก็ทุกคนก็สภาพจิตใจดีขึ้นโอเคขึ้นแล้วค่ะพอได้ของกลับคืนแล้วก็รวมถึงจับตัวคนร้ายได้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงคนร้ายก็เอ่อเรียกว่าให้ความร่วมมือกับทางตำรวจอืม
อืม อืม
หลังจากนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายเนาะ
อืม
ใช่ค่ะทุกอย่างหลังจากนี้จะถูกเอ่อเป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการกฎหมายที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ถูกเอ่อคนร้ายถูกฝากขังไว้ที่ศาลนะคะแล้วก็จะถูกขังไว้
ฝากของที่ศาล
เอ่อไม่แน่ใจประมาณ แปดสิบสี่ วันหรืออะไรก็จะมีการขึ้นศาลแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายกันอีกทีระหว่างร้านรับซื้อกับทางกับทางคนร้ายจริงๆใช่ค่ะ
อืม นี่เราต้องไปศาลอีกไหมคะหรือยังไง
อ่าในส่วนตัวของเกรซไม่ต้องแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันในส่วนของเราคือเราได้รับค่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราได้รับของทรัพย์สินทุกอย่างที่เป็นของเรากลับคืนมาหมดแล้ว
อืม
แล้วก็คนร้ายเขาก็เหมือนกับว่า
ต้องไปเคลียร์กัน
ยอมรับทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่เขาต้องไปเคลียร์ก็คือเอ่ออาจจะเป็นทางร้านรับซื้อที่เป็นผู้เสียหายต่อไปค่ะ
กับ
แสดงว่าตอนนี้เกก็คือเรียกว่ากับคนร้ายคือเรื่องคดีก็คือจบแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะจบแล้วค่ะ
กับกับฉายาใหม่นาตาชาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
<laughs> รู้สึก
อ๋อ
ว่าไงคะ
รู้รู้สึกยังไงกับตรงนี้
ก็รู้สึกคือก็มีเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันถามว่าแบบเอ้ยกลัวเหรอไม่กลัวหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออในในนาทีตรงนั้นอะของที่มันเป็นของเราจริงๆอะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากเห็นว่ามันเกิดกระบวนการอะไรบ้างใดๆบ้างเราอยากเห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากที่จะลุยเองแต่ว่าใดๆแล้วอะในขั้นขั้นตอนของการรวบอะเกรซก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหลายๆคนก็จะแบบเออส่งกำลังใจมาส่งความเป็นห่วงมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอบคุณไว้ด้วยนะที่นี้
อืม
หลายคนบอกว่าเกไม่ต้องเป็นนักร้องแล้วให้เป็นแบบทำงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
สายลับสายลับ
เออก็อย่างนั้นก็มีก็มีคนบอกเหมือนกันค่ะว่า
ตามจับโจร
ไม่เป็นแล้วมั้งนักร้องช่วงนี้โปรโมทเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนจาก
เออ
I don't know ก็เป็น no แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เออขำๆเข้าเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตาสว่างเลยนะคะจาก I don't know
อืม
ตอนนี้ก็ I know แล้วเรียบร้อย
ไอโนแล้ว
โอ้
เรียบร้อย happy
โอเคเนาะโอเคค่
โอเคนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ะ
ค่ะ
ะ